ผู้รับเหมา สั่ง ทรายหนึ่งสิบล้อ น้องธีมตักทรายให้หน่อยครับหนึ่งสิบล้อครับ
ทำไมรถมันสั่นอย่างนั้นน่ะ เยี่ยม มันตักไม่เข้าหรอกครับ อ้าวรถหงายหลังเลย
โอ้โห รถ <laughs>
อ้าว
ตีลังกาเลย
โอ้จะเอาขึ้นได้ไงเนี่ย
<laughs> รถขนทราย ตักใส่ครับตักทราย รถมีเสียงไหม เอา
ไม่ไปแล้ว
เลยตักทรายเลยเต็มแล้วไปทำไงต่อครับ ทรายเต็มรถแล้วเอาไปเทที่ไหนครับ
โอ้โห
โอ้โห รถแมคโครยกล้อเลย ตักทรายตักทรายเร็วตักทรายใส่รถเร็ว เต็มแล้วเอาไปเท เอาทรายไปรถคว่ำเลย เจอไดโนเสาร์มารถคว่ำเลยโอ้ ก็อดซิลล่า ว้าว พังเมืองแล้วก็อดซิลล่าพังเมืองแล้ว
มันจะพังรถแมคโคร
โอ้ยเตะรถแบคโฮด้วย
แมคโครซุปเปอร์ฮีโร่มาแล้
โอ้โห
ว เอ้ย
<laughs>
เย้
ก็อดซิลล่าตายแล้วแมคโครซูเปอร์ฮีโร่มาแล้วของพี่ทับทิม <laughs>
มาแล้วอ่ะ ไอ้ย่า
อ๋อเจ้าก็อดซิลล่าจะมาทำลายเมืองเขากำลังก่อสร้างแกมาทำลาย
นี่แหละนี่แหละ
เอื้อ เอื้อ โอ้พอแล้วมั้งน่ะ <laughs> เออ
เลยอ่ะ ซุปเปอร์ฮีโร่ฮีโร่ชนะ
<laughs> ก็อดซิลล่าก็กลับบ้านไป
รีบกลับบ้าน
อ๋อมีก๊อกสองเออ สู้กันต่อเออ
เตะดักมันเตะดักมัน
<laughs>
ไอ้ อย่าฟังนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันรุนแรงขึ้นวะ <laughs> เออ
เฮ้ยเจอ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 
ก็อดซิลล่าฟันน้ำนมอ๋อ โดนรถแมคโครกระทืบ
นี่แน่ นี่แน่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  ตายแล้ว
ตายแล้ว <laughs> ก็อดซิลล่าก็ตายแล้ว
ถ้ายังไม่ตายจะใช้อาวุธนี่
ใช้อาวุธเลยจั่ว โอ้มีอาวุธมีลูกระเบิดด้วยตูมก็อดซิลล่าตายทำไงก็อดซิลล่าตายเออ แล้วก็อดซิลล่าก็ตายเรียบร้อย